สวัสดีครับ GPF Investment Outlook วันนี้มาพบกับผมธวัชชัย วงศ์รัตนศิริกุล จากทีมกลยุทธ์การลงทุน วันนี้ผมจะมาสรุปภาวะตลาดในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงมุมมองการลงทุนในระยะข้างหน้า หลายท่านอาจจะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกา ผู้ที่ได้รับชัยชนะคือโดนัลด์ ทรัมป์ วันนี้เราจะมาดูกันว่านโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ จะมีผลกระทบเชิงบวก หรือเชิงลบต่อสถานการณ์การลงทุนทั่วโลกและการลงทุนของกบข.อย่างไรเดือนตุลาคมนะครับก็ยังเป็นเดือนที่มีความผันผวนต่อเนื่องจากเดือนกันยายนนะครับเนื่องจากความไม่แน่นอนของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเองนะครับส่งผลทำให้บอนด์ยิลด์สิบ ปีของอเมริกาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับส่งผลกลับมาเหมือนกันนะครับทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับพวกสินทรัพย์มั่นคงต่างๆอย่างเช่นทองคำนะครับนักลงทุนเนี่ยก็หลบเข้าไปนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับส่วนหุ้นไทยของเราเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าซื้อกองทุนหุ้นขนาดใหญ่วายุภักษ์นะครับหรือแม้แต่การลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของกนง.นะครับก็ส่งผลให้เป็นปัจจัยบวกทำให้หุ้นไทยของเราเนี่ยก็ปรับตัวสวนกับประเทศเพื่อนบ้านขึ้นมาได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเดือนนี้เราก็จะเห็นผลการเลือกตั้งออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับซึ่งปรากฏว่าทรัมป์และพรรครีพับลิกันนะครับก็ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายนะครับครองเสียงทั้งสภาสูงสภาล่างและก็ตำแหน่งประธานาธิบดีเองนะครับตลาดก็คาดหวังนะครับว่าตัวทรัมป์เองเนี่ยจะสามารถดำเนินนโยบายได้อย่างเต็มที่นะครับเนื่องจากครองเสียงทั้งสามส่วนนะครับอีกทั้งทรัมป์สองนะครับก็เคยมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของกลไกในการบริหารราชการของทางอเมริกาอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าจะสามารถผลักดันนโยบายต่างๆเนี่ยออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่านโยบายที่สำคัญสำคัญของทรัมป์เนี่ยจะมีผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็ อัตราเงินเฟ้ออย่างไรนะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงภาพการลงทุนของกบข.ด้วยนะครับสำหรับนโยบายแรกนะครับก็คือนโยบายทางด้านภาษีนะครับเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าทรัมป์สามารถได้รับชัยชนะเนี่ยจากนโยบายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาฐานเสียงเดิมของพรรคเอาไว้นะครับในเรื่องของการลด tax สำหรับชนชั้นสูงนะครับเป็นการลดภาษีนิติบุคคลลงนะครับจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเป็นการแย่งคะแนนนิยมจากพรรคคู่แข่งได้ด้วยนะครับโดยการไปลดภาษีนะครับสำหรับคนรากหญ้านะครับสำหรับนโยบายที่สองนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือนโยบายในเรื่องของการกีดกันการค้านะครับและถือว่าเป็นนโยบายที่ค่อนข้างสำคัญนะครับทรัมป์มีแนวโน้มที่จะกลับมาใช้ trade war อีกรอบหนึ่งนะครับ กับประเทศต่างๆที่ไม่ใช่จีนนะครับอาจจะมีการปรับกำแพงภาษีขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ประเทศจีนนะครับอาจจะมีการปรับกำแพงภาษีขึ้นไปสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลกระทบที่ตามมาเนี่ยก็จะทำให้อเมริกามีการนำเข้าสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นนะครับส่งผลโดยตรงต่ออัตราเงินเฟ้อในระยะสั้นๆของอเมริกานะครับนโยบายที่สามเนี่ยผลกระทบก็อาจจะสอดคล้องกับนโยบายที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการผลักดันแรงงานต่างด้าวออกจากประเทศอเมริกานะครับการที่มีแรงงานลดลงนะครับแรงงานน้อยลงนะครับก็ทำให้ผู้ประกอบการก็อาจจะต้องเพิ่มอัตราค่าจ้างที่สูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะดึงดูดคนจำนวนที่น้อยลงเนี่ยให้มาทำงานกับเขานะครับซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงกับอัตราเงินเฟ้อเช่นเดียวกับนโยบายที่สองนะครับส่วนนโยบายที่สี่เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญมากๆครับคือนโยบายที่ไม่เอาสงครามของทางทรัมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการให้เงินสนับสนุน นาโต้นะครับหรือแนวโน้มการที่จะไม่ส่งเสริมหรือยุยงให้เกิดสงครามในตะวันออกกลางนะครับการที่สงครามสงบลงนะครับเราก็เชื่อว่าจะทำให้ตัว supply นะครับของพลังงานต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับส่งผลทางตรงทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงได้นะครับเช่นเดียวกันครับกับทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เนี่ยความจำเป็นในการปกป้องความเสี่ยงนะครับ ของความผันผวนเรื่องของสงครามเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ย มีการปรับตัวลงได้ในอนาคตนะครับ ส่วนนโยบายลูกนะครับซึ่งอาจจะมีผลค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับการลดลงของพลังงานก็คือการที่ทรัมป์เนี่ยไม่เชื่อในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยมีการขุดเจาะพลังงานภายในประเทศของอเมริกาเองนะครับเราเคยเห็นลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับในการขุด shale gas shale oil นะครับนี่ยังไม่รวมถึง阿拉สกาที่เราเชื่อว่าอาจจะมีพลังงานอยู่ในทวีปนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ เชื่อว่าอันนี้จะเป็น supply ใหม่ที่มากดทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงในอนาคตได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ยังเห็นหรือเราจะต้องติดตามในปัจจัยอีกหลายๆเรื่องนะครับเพื่อที่จะให้เห็นความชัดเจนนะครับว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับปัจจัยที่เราจับตาดูอยู่ปัจจัยแรกเลยก็คือเรื่องของลำดับในการ implement ในการดำเนินนโยบายของทรัมป์เองนะครับเพราะว่าแต่ละนโยบายเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันมีผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อที่มากน้อยไม่เท่ากันมีผลกระทบต่อการเติบโตเศรษฐกิจของอเมริกาที่มากน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเรายังเชื่อว่าธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยก็ยังคงมีกระสุนอยู่เยอะพอสมควรนะครับที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะประคองตัวไม่ได้ผันผวนมากนักในอนาคตได้นะครับเกิดเศรษฐกิจปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับอันเป็นผลพวงจากการหดตัวลงของความสามารถในการบริโภคของเขาเนี่ย เราเชื่อว่าก็อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือในทางกลับกันถ้าอัตราเงินเฟ้อมันปรับตัวขึ้นมาสูงหรือแรงจนเกินไปนะครับธนาคารอเมริกาเนี่ยก็อาจจะพอมีรูมอีกพอสมควรนะครับที่จะปรับตัวขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับให้กลับไปที่ระดับเดิมเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับแต่แน่นอนครับความผันผวนในอนาคตก็จะมีสูงขึ้นแล้วเราก็จะจับตาดู ผลกระทบของนโยบายของอเมริกานะครับส่วนปัจจัยที่สองที่เราจับตาดูอยู่นะครับก็คือประเทศจีนนะฮะแน่นอนครับประเทศจีนเนี่ยได้รับผลกระทบสูงสุดนะครับต่อนโยบายกีดกันการค้าของอเมริกาเองนะครับแล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าสภาพเศรษฐกิจของจีนเองในช่วงทรัมป์หนึ่งเทียบกับทรัมป์สองครับจีนมีความอ่อนแอลงค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นตลาดก็ค่อนข้างให้ความสนใจให้ความคาดหวังนะครับว่ารัฐบาลกลางของจีนเองเนี่ยก็จะมีการอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะมาช่วยพยุงเศรษฐกิจประเทศของเขาเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนโยบายของจีนเนี่ยเราก็อาจคิดว่าขนาดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพออาจจะต้องตรงจุดด้วยในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลกลางของจีนเนี่ยก็มีการประกาศนโยบายสูงถึงสิบล้านล้านหยวนนะครับแต่นโยบายที่ประกาศออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงใจกับนักลงทุนสักเท่าไหร่ครับอาจจะไปเน้นในแง่ของตัวทางด้าน supply side ทางด้านของผู้ผลิตมากกว่าทางด้านของผู้บริโภคหรือ demand side นะครับตลาดก็ยังมีความผิดหวังกับนโยบายทางนี้อยู่นะครับถ้านโยบายที่ออกมามีจำนวนที่เยอะและตรงใจนักลงทุนเราก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวที่จับตาดูอยู่ว่าจะพอที่จะช่วยกระตุ้น ภาวะเศรษฐกิจของจีนรวมถึงภาวะการลงทุนในประเทศจีนได้ด้วยเหมือนกันนะครับทั้งนี้นะครับ การลงทุนของกบขเนี่ยก็คำนึงผลกระทบ จากผลของการเลือกตั้งของอเมริกาเข้ามาในสมการการลงทุนของเรานะครับโดยเรามองว่าเรายังคงมีความชอบในตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูนะครับเราจะเห็นความแตกต่างกันในระหว่างประเทศต่อประเทศนะครับในระหว่างทวีปต่อทวีปนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกลงทุนในหุ้นในระยะต่อไปเนี่ยอาจจะต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็เลือกประเทศที่มีปัจจัยบวกเฉพาะเป็นพิเศษขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันเรายังคงมีมุมมองบวกต่ออเมริกานะครับจากผลพวงของการที่ต้องการให้อเมริกาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของทรัมป์นะครับเชื่อว่าก็จะได้ประโยชน์สูงสุด ในแง่ของบริษัทของเขาเองนะครับส่วนผลกระทบลบเนี่ยก็อาจจะตกอยู่กับประเทศจีนนะครับรวมถึงประเทศต่างๆที่อาจจะมีเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับจีนอย่างเช่นยุโรปเป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับรวมทั้งประเทศไทยเองด้วยเนี่ยก็อาจจะได้ปัจจัยบวกจากการที่เป็นฐานการผลิตของจีนเพื่อที่จะส่งต่อไปที่ประเทศอเมริกาก็เป็นไปได้นะครับรวมถึงปัจจัยเฉพาะต่างๆของประเทศไทยนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้หุ้นไทยเนี่ยอาจจะยังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนอยู่นะครับส่วนพันธบัตรนะครับเราเชื่อว่าผลการเลือกตั้งของทรัมป์เนี่ยมันได้รวมเข้าไปอยู่ในราคาของพันธบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่ราคาพันธบัตรมันปรับตัวสูงขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับการปรับตัวขึ้นต่อของพันธบัตรเนี่ยอาจจะมีอยู่ในอัตราจำกัดนะครับและการเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยในระยะต่อไปอาจจะอยู่ในกรอบที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของสินทรัพย์เนี่ยเราอาจจะชอบการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยมากกว่าการลงทุนในพันธบัตร ของอเมริกานะครับเนื่องจากความผันผวนของค่าเงินเนี่ยจะต้องทำให้เราเนี่ยมีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินนะครับและถ้าเกิดหักต้นทุนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงตัวนี้ออกไปนะครับผลตอบแทนจริงๆของพันธบัตรของไทยเนี่ยอยู่ในอัตราที่สูงกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลนะครับอันนี้เนี่ยก็ทำให้เราเลือกที่จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยอยู่ในพอร์ตการลงทุนของกบข.ในจำนวนที่มากกว่าพันธบัตรต่างประเทศนะครับค่าเงินของอเมริกาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าต่อเนื่องนะครับเนื่องจากความเข้มแข็งของอเมริกาเนี่ยยังคงดูดีกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศอื่นนะครับในทางกลับกันค่าเงินบาทของไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงในระยะต่อไปได้เหมือนกันนะครับส่วนราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับจากผลจากนโยบายของทรัมป์โดยตรงเนี่ยเราก็เชื่อว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มอ่อนลงในระยะถัดไปนะครับแล้วนี่ก็อาจจะทำให้การวางกลยุทธ์ของกบข.ต่อสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะต่ำกว่าสัดส่วนหรือต่ำกว่าตัวเทียบวัดในระยะต่อไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือแนวโน้มการลงทุนในช่วงเดือนที่ผ่านมาตลอดจนการปรับกลยุทธ์ของกบข.เพื่อรองรับสถานการณ์ประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกาแต่อย่างไรก็ตามกบข.ก็ยังคงติดตามปัจจัยต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้การลงทุนของกบข.เนี่ยทันต่อสถานการณ์ต่างๆเพื่อมุ่งหวังให้สมาชิกเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่ดีในอนาคตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ